ตกใจ ก็เลยหยุดถาม นะ อย่างนี้นะ
แล้วกล้องไหน
จับ
จะสมัครธุรกิจผมใช่ไหม ได้เพื่อนไม่มีปัญหาอ้าวเดี๋ยวแวะร้านนี้เลยแจ็คเชียงดาวเชียงใหม่ครับก็มีชื่อเสียงสมควรครับอ้าวสวัสดีครับ
เริ่มจากร้านนี้เลยนะครับผมคุณแจ็คใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ แจ็คเชียงดาวเลยนะครับได้ยินชื่อเสียงมาพอสมควรแต่ยังไม่เคยปะทะกัน
ปะทะคืออะไรต้องปะทะกันด้วยเหรอ
อ๋อ เดี๋ยวบอกว่าศัพท์แล้วกันวงการพระปะทะในวงการพระเนี่ยหมายความว่าซื้อขายแลกเปลี่ยนนะรู้จักกันรู้จักผมไหมครับ
รู้จักครับ
แต่เรายังไม่เคยปะทะกัน ยังไม่เคยซื้อขายกันแต่เราได้ยินชื่อเสียงมาแจ็คเป็นพระใช้ได้เด็กรุ่นใหม่ที่เป็นพระดีพระแท้นะครับ เพื่อนเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับมาเหนือต้องดูพระเหนือ อันนี้พระเลี่ยงใช่ไหมครับคุณแจ็ค
ใช่ครับ
อ๋อ ใช่ ที่เราไปมาเรียนตรงนี้นะครับ อันนี้เบสิกเลยนะครับแท้ดูง่ายแต่สภาพก็มีการ
ใช่
เนื้อจากไม้พระรอดนะครับไม่ค่อยเห็นนะ
ใช่ใช่ครับ ก็เป็นพระกลุ่มเดียวกัน ครับอันนี้1,300 ปี
ติดมา อันนี้เรียกว่าพระเลี่ยงนะครับ น่าสะสมมากนะครับ
แท้ดูง่ายหมายถึงว่าต้องมีร่องรอยบ้างอะไรบ้าง
ใช่คือพระถ้าเกิดสร้างมาแล้วไม่มีการใช้เนี่ย
มีความสุขความเจริญตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินทำงาน แบบซื่อสัตย์สุจริต รับรองว่าระยะยาวเนี่ย เราอยู่ได้อย่างสบายมาก วงการพระมันมีทางลัด ใช้เวลา ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
จริงๆก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่มาวันนี้นะครับแล้วก็เห็นทุกคนหนุ่มๆหน้าตาดีๆแล้วก็เห็นการเล่นพระที่ดีแล้วมีผู้นำที่ดีนะครับพี่ก็เชื่อว่าที่จะสามารถสำเร็จได้รวยอยู่แล้วก็รวยได้อีกนะครับพี่เองก็ผ่านจุดที่พวกเราอยู่มาก่อนพี่โจ๊กกับพี่นี่ก็เรียกว่าไล่หลังกันมานะครับพี่อาจจะเล่นพระหลังพี่โจ๊กแต่ก็รุ่นเดียวกันนะครับก็พูดถึงพี่โจ๊กก็คือว่ายึดหลักนะครับเล่นพระแท้ขายพระแท้นะครับยังไงก็รวยนะแต่การพนันอย่าไปยุ่งเราเป็นพี่น้องกันพวกกันน้องพี่โจ๊กก็เหมือนน้องพี่นะครับโดนรังแกอะไรก็บอกแล้วกันนะเรื่องค้าขายไม่เป็นไรครับ
ก็ขอให้น้องๆนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็ เจริญก้าวหน้าในการงานนะครับ ก็ขอชื่นชมน้องๆกลุ่มเครื่องราง กลุ่มนารานานะครับ ก็ชื่นชมว่าเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ นักเล่นรุ่นใหม่ๆนะครับที่จะมาดูแลวงการบ้านเราที่ดียิ่งขึ้นไปนะครับก็ขอฝากให้ว่า คงรักษาความดีของเราไว้นะครับแล้วก็ยังคงเคารพรุ่นใหญ่นะครับของเครื่องราง ไว้ต่อไปนะครับ
ชื่ออะไรบ้างครับเนี่ยเริ่มจากน้องเลยชื่ออะไรครับ น้องเนี้ยบ ขุนรามไอ้ย่า ชื่อฉันจำอะไร
คมกิจครับ
อมกิจครับ
ต้าเชียงใหม่
น้องต้าเชียงใหม่
แจ็คเชียงดาวครับ
ท็อปครับ
ครับ
อะไรนะ
อันนั้นน็อตนะครับ
ท็อป
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันทักกันนะพี่อาจจะงงๆนิดนึงครับผมครับ
อันนี้ครับงานจ้างซอ
เร็วเลย
ขอบคุณครับครับ
ครับดีครับ
ครับ
ผม เฮงๆรวยๆครับผม
ลูกขอหน่อยครับลูก
อ่ะ รวย อ๋อ ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ อันนี้พี่